เฉพาะคนของกระทรวงเกษตรก็เก่งๆทั้งนั้นน่ะ มาชวนกันปลูกนะครับปลูกเก่งนะครับ แต่ปลูกเก่งเสร็จตอนขายเนี่ยหายจ้อยหมดเลยนะครับ เนี่ยมันเลยมันมีปัญหากันเพราะว่าเราเราปลูกปลูกเก่งนะครับผลผลิตออกมาก็เยอะนะครับแต่พอผลผลิตออกมาเยอะ มันก็มีปัญหาตอนขาย นะครับเพราะว่าในหลักการเนี่ย อะไรที่ออกเยอะ มันจะถูก
ตอนนี้นะครับผู้ว่ากำลังขับรถดำนา ผู้ว่าพิจิตรวันนี้เป็นเกษตรกรครับ ที่ขับรถอยู่นี่ผู้ผู้ว่าครับ
ข้าว
วันนี้นะครับนายสุรชัย ขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรมาร่วมทำนากับเกษตรกรในโครงการทำนาผืนใหญ่แปลงใหญ่ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว เตรียมรับมืออาเซียน คนเสื้อสีขาวด้านหลังผู้ว่านี่เฮียเสียเจ้าของโรงสี
ที่มากรุงเทพเขาจัดงานอะไรพอรู้
ไทเฟล็กเป็นงาน บรรจงทั้งฉิตวัฒนากูลครับผู้ประกอบการโรงสีข้าวจังหวัดพิจิตร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็ต้องถดถอยตัวเองลงมาในเรื่องธุรกิจข้าวที่ ลดการทำนาลงแล้วก็ราคาก็ลดลง โดยการรู้สึกว่าการทำนายราคาข้าวเนี่ยในช่วงนี้ถึงก่อนสิ้นปีนี้เนี่ยข้าวเจ้าคงจะลำบากโอกาสที่จะขึ้นจะอะไรเนี่ย มีแนวโน้มน้อยมากเนื่องจากว่าสต็อกเรากดทับอยู่แล้วก็ ทางแก้ไขก็คือกติกาของเรื่องการส่งออกข้าวต่างๆเนี่ย ของเราค่อนข้างจะผลักดันออกไปในแต่ละประเทศค่อนข้างยาก แล้วก็ตามหาว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเรายังต้องเสียค่า ภาษีนำเข้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของมูลค่าเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า import license ที่แต่ละประเทศเก็บเรา
วันนี้ราคาข้าวโดยสรุปแล้วอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ครับ
ข้าวเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกพันสามร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทข้าวสด ข้าวแห้งก็ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย ราคานี้ก็ ก็เฉียดเฉียดทุนของเกษตรกร ปีนี้เองเกษตรกรก็ปรับตัวลงมาแล้วนะฮะเรื่องค่าใช้จ่ายค่าปุ๋ยค่ายา
แสนเกิดฤทธิ์นะ สมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติและประธานสภาเกษตรกร จังหวัดพิจิตรนะ
โดยสรุปก็คือเกษตรกรต้องหันมาลดต้นทุนการผลิตกับเกษตรอินทรีย์
ลด ใช่ใช่ต้นทุนการผลิตนะลดต้นทุนการผลิตเพราะว่ากฎหมายออกมาใน Consumer Protection Law เนี่ยตัวนี้สำคัญกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค ที่ไหนเขาก็ได้ทำกันมาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรายังใช้วิธีเดิมๆอยู่นะยังใช้สารเคมีอยู่นี่อันตราย
มองว่าปริมาณข้าวปีนี้จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือว่าเท่าเก่าครับ
นะครับ นะ
สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับท่าน
ผมในความคิดของผมก็คงจะประมาณถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปีนี้นะน้ำเราก็ไม่อุดมสมบูรณ์นะไม่อุดมสมบูรณ์